สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเจ้าแม่แนนนักสืบ1991ค่ะแนนขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงดูดวง 12 ราศีประจำเดือนมกราคม พ.ศ. 2567 ซึ่งการดูดวง 12 ราศีแนนจะใช้ไพ่ทาโร่ในการทำนายเป็นวิธีการทำนายของช่องเจ้าแม่แนนนักสืบ1991 เองค่ะซึ่งอาจจะทำนายเป็นแบบสไตล์ของแนนเองการทำนายของ 12 ราศีนี้แนนนับราศีเป็นแบบไทยค่ะทุกคนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังในการทำนายนะคะฝากให้ทุกคนกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆเป็นกำลังใจให้แนนด้วยนะคะเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไปค่ะไปรับชมรับฟังในการทำนายแต่ละราศีกันได้เลยค่ะสวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่การทำนายของชาวราศีมีนค่ะเกิดระหว่างวันที่ 15 มีนาคมถึง 12 เมษายนประจำเดือนมกราคม พ.ศ. 2567 นะคะนะการทำนายของแนนนะเป็นการทำนายดวงทั่วไปนะคะการงานการเงินความรักสุขภาพแล้วก็คำแนะนำนะคะนะการทำนายของแนนนะเป็นการใช้ไพ่ทาโร่ในการทำนายเป็นแบบสไตล์ของตนเองนะให้ทุกคนนะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังในการทำนายนะคะนะเอาล่ะมาดูซิว่าสถานการณ์ทั่วไปนะของชาวราศีมีนประจำเดือนมกราคม 2567 นะเป็นอย่างไรบ้างนะจ๊ะมาดูกันเลยจ้า Knight of Coin นะคะหรือว่า Knight of Pentacles นั่นเองนะคะ The Chariot The Lover นะคะแล้วก็ Page of Wands นะคะนะเอาล่ะนะนั่นก็เห็นพลังงานของชาวราศีมีนเรียบร้อยแล้วนะคะนะชาวราศีมีนนะเป็นคนที่ค่อนข้างนะหาเงินเก่งนะหรือว่ามีช่องทางในการหาเงินมากกว่าหนึ่งช่องทางนะแล้วก็เป็นคนที่ขยันมากๆนะทำให้การเงินของคุณเนี่ยนะลื่นไหลดีหรือว่านะไม่ค่อยสะดุดนะเป็นคนที่ค่อนข้างวางแผนการเงินได้ดีมากๆนะคะถึงแม้ว่าจะมีค่าใช้จ่ายเข้ามาเยอะนะแต่คุณก็สามารถ balance ได้นะแล้วก็ตัวคุณนะจะมีการเดินทางนะหรือว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงนะโยกย้ายที่อยู่ที่อาศัยหรือว่าที่ทำงานก็ได้นะบางคนนะมีโอกาสที่จะแบบย้ายถิ่นฐานไปอยู่ต่างประเทศก็ได้นะหรือว่านะมีการเดินทางเกี่ยวกับงานนะหรือนะมีการเดินทางเกี่ยวกับการท่องเที่ยวก็ได้นะหรืออีกในหนึ่งนะก็อาจจะเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ ในชีวิตของคุณนะทำให้นะชีวิตของคุณเนี่ยมีความมั่นคงมากขึ้นก็ได้นะแล้วก็นะมีฐานะดีมากขึ้นมีความเจริญรุ่งเรืองเฟื่องฟูมากขึ้นนะอัปเกรด up level มากขึ้นนั่นเองนะคะนะตัวคุณนะเป็นคนที่ค่อนข้างมีเสน่ห์มากๆนะแล้วก็เป็นคนที่ดึงดูดนะเพศเดียวกันหรือว่าเพศตรงข้ามเนี่ยเข้ามาหาเยอะแยะมากมายไม่ว่าคุณจะโสดหรือว่าไม่โสดก็ตามนะตัวคุณจะมีออร่านะมีความป๊อปมีความฮอตนะแล้วก็มีเสน่ห์ต่อผู้พบเจอพบเห็นได้ด้วยนะคะเป็นคนที่ค่อนข้างมีชื่อเสียงนะในสังคมที่คุณอยู่ด้วยนะคุณจะมีความสุขคุณจะมีความโดดเด่นในเรื่องของความรักหรือว่านะถ้าหากว่าไม่ใช่รักทางด้านชู้สาวก็อาจจะเป็นนะความรักของคนรอบข้างที่มีต่อคุณนะคะแล้วก็ตัวคุณนะจะมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของงานเกิดขึ้นนะหรือว่าจะมีการเริ่มต้นใหม่ในเรื่องของงานเข้ามานะทำให้การงานคุณเนี่ยนะมีความแบบปึกแผ่นมากขึ้นนะหรือว่ามีความแบบเจริญมากขึ้น up level อัปเกรดมากขึ้นนั่นเองนะคะโอเคนะมาดูซิว่ามีอะไรอีกนะจ๊ะ The Devil นะ10ดาบนะคะ5ไม้นะคะ The Hangman นะคะนะแต่ว่านะกว่าคุณนะจะประสบความสำเร็จนะคุณเนี่ยนะเจออะไรที่หนักๆในชีวิตมาเยอะมากนะอาจจะเป็นปีที่แล้วนะที่เจออะไรที่แบบสมบุกสมบันหรือว่าเจออะไรที่แรงๆวุ่นวายใจเครียดกดดันในเรื่องของงานนะหรือว่ามีคนอิจฉาจ้องทำร้ายใส่ร้ายใส่ความหักหลังแทงข้างหลังนะ มีเรื่องที่จะทำให้คุณเนี่ยทุกข์ใจ ก่อนหน้านี้คือแบบเจอหนักมากนะจนคุณรู้สึกว่าคุณอยากจะปลีกวิเวกเลยทีเดียวนะคะแต่นะพอคุณผ่านเรื่องราวร้ายๆไปแล้วนะคุณจะประสบความสำเร็จในชีวิตมากขึ้นหรือว่ามีความเจริญรุ่งเรืองเฟื่องฟูมากขึ้นนะคะโอเคนะมาดูซิว่ามีอะไรอีกนะจ๊ะ เดทนะ6เหรียญนะคะ King of Cup นะคะ แล้วก็ใบสุดท้ายนะคะ8ถ้วยนะ เห็นไหมนะคุณเจอเรื่องราวหนักๆแรงๆในชีวิตมาเนี่ยนะโคตรแบบสุดติ่งเลยนะปีที่แล้วนะคะแล้วปีนี้นะคะคุณจะจบปัญหาทุกอย่างนะคะแล้วก็คุณจะเคลียร์ทุกอย่างเลยนะแล้วก็เริ่มต้นใหม่นะกับสิ่งใหม่ๆนะแล้วก็สิ่งไหนที่รู้สึกว่าเป็นทุกข์หรือว่านะทำให้คุณเครียดหรือว่ากังวลใจหรือนะเป็นเรื่องราวที่ toxic อะนะคุณจะ move on ได้แล้วก็ พร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่กับสิ่งใหม่ๆนะแล้วก็จะมีคนคอยช่วยเหลือคอย support คุณนะทำให้คุณเนี่ยผ่านพ้นอุปสรรคต่างๆไปได้นะแล้วก็นะปีนี้นะจะเป็นปีของคุณนะมังกรขึ้นมานะ จะเป็นปีของคุณนะถึงแม้ว่าคุณนะจะชงหรือว่าไม่ชงก็ตามหรือว่านะจะ เป็นดวงแบบไหนก็ตามนะโดยรวมแล้วคุณจะเอาตัวรอดได้นะเดือนนี้คือคุณจะเอาตัวรอดได้แล้วก็อุปสรรคก็จะผ่านไปได้เพราะว่าก่อนหน้านะที่คุณจะประสบความสำเร็จเนี่ยนะคุณเจออะไรที่แรงๆมาก่อนหน้านี้มากๆนะเจออะไรที่แบบว่าแบบกดดันนะปัญหาก็ใหญ่เรื่องราวแบบวุ่นวายใจก็เยอะนะบางทีเนี่ย เรื่องราววุ่นวายใจเนี่ยไม่ได้เกิดจากตัวคุณด้วยซ้ำเกิดจากคนอื่นสร้างปัญหาไม่ให้คุณแก้ก็ได้นะคุณจะเคลียร์ได้จบได้แล้วก็ move on จากปัญหาเหล่านั้นได้นะคือปลดแอกได้นั่นเองนะคะนะนี่แหละนะก็คือสถานการณ์ทั่วไปนะของชาวราศีมีนนะประจำเดือนมกราคม 2567 นะคะนะเอาล่ะมาดูซิว่าทางด้านการงานนะคะเป็นยังไงนะจ๊ะทางด้านการงานนะคะเป็นอย่างไรนะคะ ทางด้านการงานนะจะมีชื่อเสียงนะคะแล้วก็ผลงานโดดเด่นนะแล้วก็เป็นที่ยอมรับนะต่อเจ้านายลูกน้องบริวารหรือว่าคนรอบข้างนะคะคุณนะจะมีคนเคารพยำเกรงมากขึ้นจะมีอำนาจบารมีมากขึ้นแล้วก็จะมีงานใหญ่ๆหรือว่างานแบบสำคัญสำคัญในองค์กรเนี่ยนะมาให้คุณทำมากขึ้นนะคุณนะจะมีโอกาสที่ดีเข้ามาเยอะมากในเดือนนี้นะในเรื่องของงานนะถือว่างานนะผ่านพ้นไปได้นะปังปุริเย่มากๆนะคะโอเคนะคะมาดูซิว่าทางด้านการเงินนะคะเป็นอย่างไรนะจ๊ะทางด้านการเงินนะคะเป็นยังไงบ้างนะคะ ทางด้านการเงินนะ ทางด้านการเงินนะคะจะมีเงินเก็บนะคะแล้วก็จะมีความมั่นคงทางด้านการเงินนะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยช่วยเหลือคอย support คุณนะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพศชายนะหรือว่าเป็นแบบคนแก่ก็ได้นะหรือว่าเป็นปู่ก็ได้นะ มีอายุแล้วนะเขาจะ support นะในเรื่องของการเงินนะหรือว่านะคุณนะจะมีผู้ใหญ่เพศผู้ชายก็ได้นะหรือว่านะมีเจ้านายก็ได้เป็นผู้ชายคอย support คอยช่วยเหลือคุณทางด้านการเงินหรือว่าเป็นสามีคุณก็ได้คนในครอบครัวของคุณก็ได้ที่เป็นเพศชายมีอำนาจหรือว่ามีความมั่นคงทางด้านการเงินที่สามารถ support ทางด้านการเงินคุณได้นะถือว่าเดือนนี้การเงินโคตรมั่นคงเลยนะเพราะว่าหมุนเวียนได้แล้วก็ ไม่สะดุดไม่ติดขัดนะถึงแม้ว่าจะมีรายจ่ายเยอะแต่ว่าคุณสามารถแบบว่าพยุงได้อะหรือว่า balance ได้นะคะ โอเคนะคะมาดูซิว่าทางด้านความรักนะก็จะมีคนโสดแล้วก็คนมีคู่นะคะเดี๋ยวเราจะดูคนโสดก่อนนะคะว่าเป็นอย่างไรนะจ๊ะ คนโสดนะเป็นยังไงนะคะ คนโสดนะถือว่าจะมีข่าวดีนะคะในเรื่องของความรักเข้ามานะมีโอกาสที่จะ มีคนที่เข้ามาชอบหรือว่ามีโอกาสที่จะเริ่มต้นใหม่กับความรักครั้งใหม่ด้วยนะคนไหนที่เฉามานานมากนะหรือว่าโสดมานานมากนะมีโอกาสที่จะได้เริ่มต้นใหม่เกี่ยวกับความรักนะหรือว่ามีโอกาสที่จะแบบมีคนใหม่ๆเข้ามาพบปะพูดคุยมากขึ้นหรือว่าคุณเปิดใจมากขึ้นก็ได้นะเหมือนแบบว่าพร้อมที่จะแบบมีความสัมพันธ์ใหม่ๆแล้วนะอาจจะเคลียร์จะคลีนนะเรื่องราวเก่าๆเรื่องราวเดิมๆได้แล้วก็พร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่กับสิ่งใหม่ๆนะถือว่าเป็นโอกาสที่ดีของคุณในเดือนนี้นะสำหรับคนโสดนะมีโอกาสที่จะแบบมีข่าวดีในเรื่องของความรักเข้ามานะคะโอเคนะคะมาดูซิว่าคนมีคู่นะคะเป็นอย่างไรนะจ๊ะ คนมีคู่นะคะเป็นอย่างไรนะจ๊ะ คนมีคู่นะคนมีคู่นะเป็นความรักที่ทรหดอดทนนะผ่านเรื่องราวเจ็บปวดนะหรือว่าผ่านทุกข์สุขนะหรือว่าผ่านอุปสรรคมาด้วยกันทำให้ความรักของคุณเนี่ยมีความมั่นคงแน่นแฟ้นนะแล้วก็ผูกพันห่วงใยแล้วก็ เข้าใจกันใช้เหตุผลคุยกัน แล้วก็แบบเหมือน support กันแล้วก็ส่งเสริมกันนะในเรื่องของงานนะในเรื่องของความมั่นคงในชีวิตหรือว่าปัญหาต่างๆที่เครียดอะกังวลอะนะ หรือปัญหาต่างๆที่คุณรู้สึกว่าหาทางออกไม่ได้นะคุณสามารถปรึกษากันแล้วคุณจะมีทางออกให้แก่กันได้ด้วยนะค่อนข้างเป็นคู่ที่แก้ไขปัญหาเก่งมากๆนะคะในเรื่องแบบปัญหาที่เข้ามาในชีวิตเนี่ยคือเหมือนแบบ คุณทั้งคู่เนี่ยสามารถแบบแก้ไขได้จัดการได้นะเป็นคนที่ค่อนข้างแบบใช้เหตุผลกันทั้งคู่นะหรือว่าประสบการณ์ชีวิตสูงทั้งคู่นะคะโอเคนะคะมาดูซิว่าทางด้านสุขภาพนะคะเป็นอย่างไรนะจ๊ะ ทางด้านสุขภาพนะคะเป็นยังไงบ้างนะคะ ทางด้านสุขภาพนะทางด้านสุขภาพนะ สามารถควบคุม control ได้นะแล้วก็สิ่งไหนที่รู้สึกว่าทำให้คุณเนี่ยนะแบบ มีสุขภาพที่ไม่โอเคคุณจะหลีกเลี่ยง นะคือคุณจะไม่ค่อยแบบว่าทำให้ตัวเองแบบป่วยหรอกนะหรือว่าเป็นคนที่ค่อนข้างแบบ จริงจังซีเรียสในเรื่องของแบบสุขภาพมากนะดูแลตัวเองดีมากๆเลยทีเดียวนะคะแล้วก็นะคุณนะคะเหมือนแบบ balance ตัวเองได้คนไหนที่ป่วยเป็นโรคประจำตัวเนี่ยนะคือสามารถแบบว่า balance ได้แล้วก็ปล่อยวางได้ด้วยนะไม่ได้มาจมปักหรือว่าไม่ได้แบบหมกมุ่นอะไรอย่างเงี้ยนะคือเป็นคนที่ค่อนข้างแบบมีความแบบ balance ให้กับตัวเองได้ดีส่วนคนที่ ไม่มีโรคประจำตัวนะก็คือนะพยายาม balance ตัวเองเนี่ยไม่ให้แบบว่าตัวเองเนี่ยสุขภาพย่ำแย่คือพยายามแบบว่าระมัดระวัง แล้วก็ ดูแลตัวเองได้ดีมากไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของอาหารการกินหรือการพักผ่อนหรืออะไรก็ตามนะคุณจะค่อนข้างซีเรียสนะเพราะว่าคุณนะคะอาจจะเจอเพื่อนฝูงหรือเจอใครก็ได้คนใกล้ตัวที่รู้สึกว่าพอแบบไม่ดูแลสุขภาพแล้วอ่ะเกิดแบบเป็นหนักขึ้นมามันรู้สึกแบบว่าแก้ยากคุณก็เลยแบบว่าดูแลตั้งแต่ต้นนะถือว่าสุขภาพเดือนนี้ดีนะคือเหมือนแบบควบคุมได้นะคะแล้วก็คือเป็นคนที่ไม่มองข้ามในเรื่องของสุขภาพอ่ะพูดง่ายๆก็คือว่าใส่ใจนั่นเองนะคะโอเคมาดูซิว่า คำแนะนำนะคะเป็นอย่างไรนะจ๊ะ คำแนะนำนะคะเป็นยังไงบ้างนะคะ คำแนะนำนะมาบอกว่าชีวิตคุณเนี่ยนะจะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีมากขึ้น นะแล้วก็ ความรักนะคนไหนที่แบบ อยู่ด้วยกันมานาน นะจะมีโอกาสที่จะได้รับข่าวดีเกิดขึ้นนะ คนไหนที่เป็นแฟนกันยังไม่ได้มีแบบว่าในเรื่องของการแต่งงานก็จะมีโอกาสได้ข่าวดี เกิดขึ้นหรือว่ามีโอกาสที่จะ มีบุตรมีลูกได้ด้วยนะคะส่วนคนที่มีคู่แต่งงานแล้วนะคะเป็นคนที่ค่อนข้างมีเสน่ห์มากๆมีคนเนี่ยเข้าหาเยอะก็ให้ระวังในเรื่องของมือที่3ด้วยนะคะแบบอาจจะไม่ใช่เชิงชู้สาวก็ได้อาจจะมายุแยงตะแคงรั่วหรือว่าอาจจะเข้ามาทำให้คุณคู่เนี่ยต้องมาทะเลาะกันนะก็ต้องระวังอย่าหูเบานะคะแล้วก็คุณนะจะมีเสน่ห์ต่อผู้พบเจอพบเห็นมากๆนะคะเพราะว่านะคุณเป็นคนที่ค่อนข้างดึงดูด นะมีออร่าโดดเด่นนะไปอยู่ไหนเนี่ยก็มีแต่คนต้อนรับตอบรับดีนะเป็นคนที่ค่อนข้างเอาตัวรอดได้ดีมากๆนะถือว่านะ แบบ balance ตัวเองได้ดีมากๆนะให้ระวังในเรื่องของแบบคนที่3ที่เข้ามาวุ่นวายในชีวิตครอบครัวของคุณก็แล้วกันนะถ้าคุณแบบเคลียร์หรือว่าจัดการได้รับรองว่านะมันจะไม่เกิดปัญหาที่รุนแรงแน่นอนนะคะนะโอเคจบแล้วนะสำหรับการทำนายของชาวราศีมีนนะประจำเดือน มกราคม 2567 นะคะ ก็ให้ทุกคนนะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังในการทำนายนะ ถ้าใครชอบกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆให้แนนด้วยนะจ๊ะที่แล้วแล้วก็ที่สำคัญ กดติดตามเป็นกำลังใจให้แนนด้วยค่ะ เพื่อแนนจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะ คลิปนี้ไปแล้วจ้ะเจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย จุ๊บๆ สวัสดีค่ะ